ครับพี่น้อง FC ครับกิ๊ฟล็อกสลักลูกสูบเขาใส่แบบนี้เด้อผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับอ่าใส่กิ๊ฟล็อกลูกสูบยังไม่ถูกเลยนะครับปานนั้นว่าซ่อมรถมาเศร้าปี สามสิบ ปีนะครับกิ๊ฟล็อกสลักลูกสูบนะครับเขาให้ใส่นะครับปากของกิ๊ฟล็อกเห็นไหมปากของกิ๊ฟล็อกอยู่ด้านบนนะปากของกิ๊ฟล็อกอยู่ด้านบนเห็นไหมนะมันจะอยู่ตรงกันข้ามกับร่องบากเสมอนะครับพี่น้อง FC นี่ก็คือวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับเวลาที่เราใส่แบบนี้ในขั้นตอนของการถอดออกเราก็สอดไขควงแงะเข้าไปงัดออกเลยนะครับ ส่วนปากของตัว G นะครับอันนี้กิ๊ฟล็อกจะเป็นลักษณะตัว G ใครจะตัดออกก็ได้ไม่ว่ากันนะถ้าไม่สบายใจถ้ากลัวว่าความเร็วสูงมันจะหลุดแต่เท่าที่ทำมามันไม่หลุดนะครับในรถอ่า standard นะครับพี่น้อง FC ถ้ารถบิ๊กไบค์ก็ว่ากันไปอย่างนะครับทุกท่านเพราะว่ารอบมันไม่ได้เป็นแสนสองแสนรอบนะครับพี่น้อง FC นี่ก็คือวิธีการใส่แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขยับดูด้วยสลักขยับได้ไหมนะครับถ้าขยับได้เยอะก็ไม่ดีถ้าไม่ขยับเลยก็ไม่ใช่นะครับมันต้องขยับได้นิดนึงนะครับถ้ามันขยับไม่ได้ก็คือมันมากินพื้นที่ของกิ๊ฟล็อกกิ๊ฟล็อกมีโอกาสที่จะหลุดได้นะครับเพราะว่ากิ๊ฟล็อกลงร่องไม่เต็มที่มันต้องขยับได้นิดนึงนะครับสำหรับสลักลูกสูบนะเอาละนะครับคลิปนี้จบเท่านี้ครับ